ค่ะเพื่อนๆเอ้ย <laughs> แกงเห็ดกินไปแล้วถ้วยหนึ่ง ลืมหยังติ ใบมะกรูด กระชายแล้วก็ตะไคร้ <laughs> ข้อยละงึดเจ้าของค่ะ วันนี้ข้อยก็เลยเอามาอุ่น เอามาอุ่นใหม่แล้วก็เอาอันนี้ใส่ใหม่ ข้อยว่ามันคือบ่หอม เฮ็ดอันโชว์อย่างดี <laughs> ขออภัยค่ะ ขออภัยหลายๆค่ะ อันลืมแหม ข้อยคิดอยู่ว่าข้อยขาดอิหยังสักอย่างนี่แหละ แต่ว่าแกงแฮ่งแซ่บแซ่บนัวปลาร้าว่าซั้น เนี่ยค่ะ เดี๋ยวอุ่นขึ้นจักหน่อยก็กินเลยบัดนี้ อุ่นให้กระชายสุก ตะไคร้สุกก็กินเลยค่ะ <laughs> สิกินรอบสองแล้วเนี่ย หัวก็คิดออกเนาะ อื้อ นายหลาย <laughs> ค่ะ แกงแล้วก็มากินบัดนี้ อันนี้กินรอบที่สองเด้อพี่น้อง อันข้อยตักกินเล่นจั่งซี้ล่ะมันแซ่บ อัน อัน แกงตอนแรกน่ะข้อยลืมใส่กระชาย ใบมะกรูดกับตะไคร้ โอ้ย ข้อยว่ามัน ข้อยก็ว่ามันขาดอิหยัง <laughs> มันนัวดีอยู่ค่ะ แต่ว่ามัน มันบ่หอมตะไคร้จั่งซี้แหม ข้อยก็งึด ค่ะ วันนี้ก็เลยอุ่น อุ่นแล้วก็เลยเอาตะไคร้ เอากระชาย เอาใบมะกรูดมาใส่ค่ะ เนี่ยค่ะ ถ้วยหนึ่งอิ่มพอดีค่ะ แกงหม้อหนึ่ง แซ่บไหมพี่น้อง แกงใส่หน่อไม้ เห็ดนี่ไปหาซุมื้อก็ได้ซุมื้อค่ะ มื้อนี้ข้อยหยุด ข้อยซักผ้า ซักเบิดซุตัวเลย <laughs> ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวสิได้ย้ายหม้อง สิได้ย้าย ไปอยู่หม้องใหม่ ไปป่าใหม่จั่งซี้แหม <laughs> ใส่กระชายพร้อมแซ่บแซ่บมันหอม อืม นี่ค่ะ ไปแกงฮอดเห็ดเผิ้งขมได้เนี่ย ที่เพิ่นว่าเห็ดเผิ้งขมกินบ่ได้ มันกินได้ แต่ว่าต้องต้มน้ำถิ่มสองเที่ย ต้มสองน้ำค่ะ ต้มน้ำขมมันออก มันก็เซาขม กินแซ่บพร้อม แกงเห็ดรวมแซ่บที่สุดค่ะ แซ่บ แซ่บคักพี่น้อง อืม เบิดถ้วยเลยค่ะ อืม ขอบคุณหลายๆค่ะที่กดติดตามทั้งช่องใหม่ช่องเก่านะคะ จั่งใดก็ฝากช่องใหม่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ กดติดตามทั้งสองช่องก็ได้ค่ะ สำหรับคนมักเก็บเห็ดเนาะ หรือบางคนมักกินมักเบิ่งคลิปกินคลิปหยังก็ กดตามช่องที่เพื่อนๆถูกใจนั่นแหละค่ะ โอ้ย เยี่ยม แซ่บหลายค่ะพี่น้อง จ้า แค่มื้อนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ